สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมคลิปนี้อยู่กับเกม BlackMythWukong นะครับมาทำตัวฉากลับนะครับใน chapter ที่2นะครับฉากลับตัวนี้นะครับสามารถทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องข้าม chapter นะครับผมก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาย้อนกลับมานะครับตรงสะพานตรงนี้นะครับถ้าใครใช้เป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับก็ให้ดูลำดับนะครับเอาแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวนี้ ผมย้อนกลับมาเล่นใหม่นะครับผมลองใช้ mod ภาษาไทยดูนะครับ ให้เราวิ่งข้ามสะพานมานะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับเสร็จแล้วตรง หมู่บ้านตรงนี้นะครับให้เราเลี้ยวขวาขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะไป ตีเอาตัว item นะครับตัว item นี้นะครับถ้าใครสำรวจ แผนที่ตั้งแต่รอบแรกแล้วคุณก็จะได้แล้วนะครับมันจะอยู่ด้านขวามือนะครับ หลังจากที่คุณทำ ตรงนี้เสร็จนะครับนี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราตีนะครับตีเสร็จแล้วให้เราย้อนกลับมายังจุดนะครับตัว checkpoint นะครับแล้วไปยังตัวหน้าวัดนะครับตัววัดที่เจอกับไอเสือนะครับ เจอกับเสือนะครับเราจะเจอเจ้าหมูนะครับก่อนที่เราจะเจอเจ้าหมูตรงนี้นะครับเราต้องไปคุยกับมันในรอบแรกก่อนนะครับจุดที่จะต้องไปคุยกับเจ้าหมูในรอบแรกก็คือเป็นที่ราบล็อกเลสนะครับตามภาษาไทยนะครับตรงนี้เลยนะครับ เรามายังจุด checkpoint ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับให้เราวิ่งนะครับย้อนหลังเลี้ยวขวามานะครับถ้าใครยังไม่คุยกับเขาเลยนะครับคุณข้ามตรงนี้มานะครับจะเห็นเขานั่งอยู่ตรงจุดตรงนั้นเลยนะครับด้านซ้ายมือนะครับ ตอนนี้คือเขาไม่อยู่แล้วเพราะว่าเขาเปลี่ยนที่นั่งนะครับมายังตรงนี้นะครับณจุดวัดนะครับตรงที่เจอกับบอสไอ้เจ้าเสือนี่ครับเราก็มาคุยกับไอ้หมูนะครับคุยเสร็จแล้วก็มอบสิ่งของที่มันต้องการให้มันนะครับหลังจากที่มันกินเสร็จนะครับเราก็คุยกับมันไปจนกว่ามันจะหยุดพูดหรือมันจะพูดซ้ำนะครับหรือใครจะไม่คุยกับมันก็ได้นะครับ ก็หลังจากนี้ให้เราไปยังจุดวาร์ปเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะวาร์ปกลับไปยังที่ราบล็อกเลสนะครับผมหลังจากที่เรากลับมายังจุดนี้นะครับถ้าใครทำตัวฉากลับนี่เลยนะครับโดยที่ไม่ได้ข้าม chapter ไปนะครับ ตัวเราก็อาจจะยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ มันก็จะต่อสู้ยากนิดนึงนะครับแต่ก็มีทางเอาชนะได้นะครับ แต่ของผมเองอ่ะผมฟาร์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับพอสู้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเจ้าหมูนะครับมันก็จะพาเราไปยังฉากลับที่เราต้องไปสู้กับบอสอีก2ตัวนะครับผมก็ถ้าให้แนะนำนะครับก็ควรจะฟาร์มนะครับให้เราเก่งก่อนนะครับถึงจะมายังจุดนี้ได้นะครับเพราะว่าพอเจอกับเจ้าเสือเสร็จแล้วนะครับก็ไปเจอกับเจ้าด้วงนะครับไอ้ด้วงตัวใหญ่อีกทีนึงนะครับอันนี้ก็เก่งเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง up skill กันสักเล็กน้อยนะครับผมก็ก่อนจะไปตีเจ้าตัวด้วงนะครับก็แนะนำนะครับให้วิ่งสำรวจซ้ายขวาก่อนนะครับเหมือนจะมีกล่องให้เก็บอยู่นะครับ การสู้กับเจ้าด้วงนะครับก็จะมีไอ้เจ้าพี่หมานะครับเป็น บอสใหญ่นะครับประจำ chapter ที่2นะครับเขาจะมา สู้ช่วยเรานะครับในตัว cutscene ที่2นะครับการชนะเจ้าด้วงได้นะครับเราก็จะได้ตัวของพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นน่าจะเป็นลูกแก้วเกี่ยวกับควบคุมลมนี่แหละครับเอาไว้ใช้เพิ่มเติมนะครับถ้าใครพลาดตรงนี้ก็อดได้ของดีนะเพราะฉะนั้นสมควรทำนะครับในตัว chapter ที่2เนี่ยเป็นฉากลับตัวนี้นะครับทำไม่ยากนะครับก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับภารกิจเจ้าหมูนะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นภารกิจต่อเนื่องนะครับทำเจ้าหมูก่อนนะครับถึงจะได้เข้ามาสู้กับตัวด้วงนะครับเพื่อที่จะเอาตัวไอเทมตัวนี้มานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม